สวัสดีนะครับ เติมน้ำมันเหรอพี่ นำมาดู สามารถ เกษตรยนต์ เติมน้ำมันนะครับ แค่เติมน้ำมันก็ต้องถ่ายด้วยใช่ไหมเนี่ย <laughs> เสียชานะครับอายุเท่าไหร่แล้วพี่เนี่ย35นึกว่าจะ20กว่า
หรือเปล่า รุ่นเดียวผมเลยเนี่ย
35นะผม34โอ้นึกว่าแต่เด็กๆเดี๋ยวนึกว่าแต่อายุ20กว่า โอ้ มีปั๊ม
วันนึงอ่ะ300 ลิตร
โอ้ถังน้ำมันอยู่นี่ ถังนี้กี่ร้อยพี่สี่เหรอ300คน เปิดปั๊ม โอ้ ปั๊มเข้าท่าดีอ่ะ นี่ปั๊มเล็กนิดเดียวนะครับ แล้วก็มีตัวกรอง โอ้สุดยอดไปเลยนะครับ แพงไหมเนี่ยปั๊มอย่างนี้เนี่ย เอาไว้เติมรถไถบ้างนะครับ อันนี้ถังนี้น่าจะสร้างขึ้นเองนะสแตนเลส สุดยอดกินน้ำมันก็วันละ ประมาณเกือบเกือบ400นะครับ เกือบเกือบ400 ลิตร
ผมไปตัดขึ้นต่อไปก็ดมบ้างเหมือนกัน
ตดแล้ว <laughs> ไม่มีที่ยืน <laughs> โอ้เจ้ายักษ์ใหญ่นะ
ดูเครื่องเลยเครื่องกินน้ำมันเลย
ไหนเครื่องมันอยู่ตรงไหนครับ เปิดตรงนี้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย โอ้2 4 6 8 8สูบนะครับ มีหัวฉีด8หัวนะครับ โอ้โห พี่ใหญ่ปะ
เครื่อง V8
8สูบอะ เป็นเครื่อง รถทัวร์พี่ เครื่องรถทัวร์
ตัวนี้สาย
นิสสัน
กี่แรง
380 แรงม้า ไม่มีเทอร์โบ ไม่น่าเชื่อนะครับ
ทดสอบตัวเข้าไปดิ
ไม่เป็นไรอันนี้พัดลม อันนี้คือคอมแอร์นะครับ โอ้ใหญ่ใหญ่มากนะครับ สมกับตัวที่ว่า กินน้ำมันวันละ300กว่าลิตรนะครับ เราดูเพลาก่อน เป็นเพลารถ10 ล้อนะครับ2เพลา มันใหญ่มาก นี่นะครับใบตัก ยังไปขยับดูอีกอะ <laughs> โอ้โหเกียร์ลูกเบิ่มนะครับ ขับเคลื่อน2เพลาหน้านะครับ เพลาหลัง คือเลี้ยวนะครับ เป็นระบบพวงมาลัย power นะครับ
ไหนจากภายในนี้ป่ะ
ฮะ
เย็นป่ะภายใน
ก็บอกพี่เขาดิ
แต่ผมไม่ขึ้นนะผม
<laughs> ขึ้นไม่ได้ใช่ไหมแคบ โอ้นี่นะครับกระเช้า โอ้ย ตัวนี้คือชุดลำเลียงใบอ้อยนะครับ สุดจัด โอ้แค่เติมน้ำมันนี่ก็ใช้เวลานานแล้วนะครับ
บ้าน ทีเดียวเอง ตายแล้วอ่ะ
หมดถังเลยใช่ไหมพี่
ครับ
เติมหมดถังเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่หมดครับ เติมได้สองรอบ เติมได้สองรอบ
ถังหนึ่งได้2 รอบถังนี่กี่ร้อยเนี่ย
อยู่ประมาณ
500
500-600
500-600ประมาณ600ครับ โอ้ ต้องซื้อมาใช้แล้วแหละปั๊มอย่างกันนี้นะครับ เพราะว่า เติมน้ำมันรถแต่ละทีลำบากนะครับขี้เกียจหมุน
ไปไหน ผมกับหมา
รีวิวต่อ
กินอะไรเนี่ยหมากินอะไรเนี่ย
โอ้ยหมากินไร <laughs> หมา ที่เห็นนี่คือเป็นเชสซีของรถ10 ล้อเลยนะครับ นี่นะฮะ คือ มองง่ายๆนะครับก็คือแค่ว่าที่อยู่ตรงท่านผู้ชมเนี่ยคือว่าเป็นข้างหน้านะครับ ข้างหลังก็คือเป็นข้างหลังนะครับแล้วก็เอามากลับทางนะครับ กลับทาง เหมือนกับรถคีบอ้อยนะครับจะเป็นประมาณนั้น รถคีบอ้อยก็จะเอาข้างหลังมาไว้ข้างหน้านะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับคือแชสซีรถ10 ล้อนะครับ โอ้เติมน้ำมันมานานมาก เสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลานานมาก บ่นแล้วบ่นอีกก็ไม่เสร็จสักที <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูพี่เขาตัดสักแป๊บนะครับผม พี่เอไม่ขึ้นเหรอ
ขึ้นไปแล้วไปแย่งอากาศแล้วหายใจโอ้โห
<laughs> ไปยืนเบียดประตูเลยอ่ะ
ตัวผมใหญ่
<laughs> ไม่มีที่จะยืนเลยอ่ะโอ้โห
ผมอยากดูภายในดูแบบ
<laughs> ไม่มีที่จะยืนเลยอ่ะ
ตัวใหญ่นะห้องแอร์มัน
ถ้าพี่เอขึ้นไปนะรถเอียงอ่ะ <laughs> เอา ไป กลับรถแป๊บหนึ่ง อ๋อตัดมาแล้ว ตันละพันกว่าเลยนะครับอ้อย ฮะ ตันละพันกว่านะครับแต่ว่าปีนี้อ้อย ไม่ค่อยดีกันเท่าไหร่นะครับ ทั้งใบอะไรก็ พยายามเอาไปด้วยนะครับมีคนบอกว่ามันอุยุอะยะนะครับนั่นอ้อยหรืออะไร <laughs> ใบนี่ผมขอบอกเลยนะว่าราคาก็ถือว่าดีนะครับ ตันละ800เลยนะครับสำหรับปีนี้นะเฉพาะใบนะครับเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาอัดไปเข้าโรงไฟฟ้านะครับ ถือว่าคนเจ้าของโรงน้ำตาลที่รับซื้ออ้อย ไปนี่ได้สองเด้งนะครับได้ทั้งอ้อยแล้วก็ได้ทั้งใบนะครับแล้วก็ได้ต้นที่ว่า เขาเอาน้ำหวานออกเนาะก็มีกากอ้อยนะครับ โอ้ย โอ้หลบเกือบไม่ทันโอ้ย เกือบอีกแล้วเกือบเหลือแต่ชื่อ โอ้ย เมื่อกี้ได้ใบอ้อยนะครับลืมไปเขามาอยู่ตรงป่องพอดีนะครับ จะเสร็จแล้วนะครับแปลงนี้ เหลืออีกประมาณ 3-4 ร่องนะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้ จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ